วันนี้ที่รอคอย เสก กานต์ และเสือ ร่วมเฟรมพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก หลังลูกชายออกจากบ้านปีกว่า แฟนคลับแห่ยินดี หลังเป็นปัญหาเรื้อรังมานานสำหรับความสัมพันธ์ในครอบครัวศุขพิมาย เมื่อเสือเศรษฐการ และกวางกรวี ลูกชายคนโตและลูกสาวคนกลาง ได้ตัดสินใจออกจากบ้านไปร่วมปีกว่า โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เดินทางไปที่ศาลเยาวชน แล้วก็ครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาแล้วก็ขอให้ศาลคุ้มครอง ก่อนที่กานต์ วิภากร ผู้ที่เป็นแม่เนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี แจ้งรายละเอียดที่จะฟ้องลูกทั้งสองของตนเอง แต่ล่าสุดทางด้านเพจเสกโลโซได้เคลื่อนไหวด้วยภาพถ่าย ที่ทำเอาแฟนๆต่างดีอกดีใจกันยกใหญ่ โดยเป็นภาพที่เสกโลโซ กานต์ วิภากร และเสือ ได้ร่วมเฟรมกันพร้อมหน้าพร้อมตาในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมได้เขียนแคปชั่นกำกับว่า พี่เสือมาแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมายเลย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณของข่าวดี ที่ลูกชายจะกลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่แล้วหรือเปล่า ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป